ขณะนี้ 7:30 ได้เวลาแล้วที่สามเณร จะออกบิณฑบาตโปรดญาติโยมณวัดป่ามณีกาญจน์นำโดยสามเณรจิรากรสอนสงคราม ไปค่อยๆพาเพื่อนไป จะเดินคู่เป็นแถว สำรวมให้ดีจะคุยไม่คุยบิณฑบาตแล้ว คอยเพื่อนด้วยสิทำไมจะเดินเร็วล่ะหัวหน้า มาหัวหน้าค่อยๆเดินมา องค์หัวหน้ามองอะไรสำรวมมาโยมจะใส่บาตร
นิมนต์ค่ะ
มาทางนี้ เล่นตลอด สำรวมดีๆเปิดบาตรดีๆ เข้ามาทางนี้ที่ไปเบียดโยม องค์หัวหน้าไม่ถูกแล้วเอาออกเลยนะ เดินไกลๆโยมหน่อยแล้วโยมก็ถอยออกไปนู่นแล้ว ตักบาตรทางฝั่งโน้นเขาไม่อยู่ฝั่งเดียวกัน คอยเพื่อนนะดูเพื่อนที่มายัง มาอันนี้มาคอยตรงนี้ก็ได้ มาคอยตรงคนสวยเนี่ยมีคนสวยใส่บาตรเนี่ย
เอากันเลยไปเลย
อภิวาสิให้เพื่อนให้แม่อภิวาให้แม่หน่อย จะรีบไปไหนแล้วคอยเพื่อนด้วย คอยเพื่อนด้วยนะ ไปเรื่อยๆช้าๆ มาให้ทันเพื่อนเลยนะ มาดูที่วันนี้ ลงครัวแฟนคลับน้องกรทำอะไรเลี้ยงเด็ก ไข่ยังไม่ทอดเลยเนี่ยจะทันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่จะหมูชุบไข่ค่ะ
หมูชุบไข่
ชุบไข่ทอดค่ะ
หมูชุบไข่และไข่ชุบหมู น่าอร่อยร้อนๆเลย เด็กมาบวชวัดป่าอ้วนหมดแล้วเนี่ย คิดว่าจะผอม ตอนเช้าบรรยากาศวัดป่า พาเณรออกบิณฑบาต 7:30 ทุกวัน ก่อนคอยเพื่อนให้ดีช้าๆ
คอยเพื่อนที่กุฏิเลย
ฝาบาททำไม่ดีที่ไปห้อยอย่างนั้นได้ไงล่ะ หัวหน้าสำรวมให้ดีที่ดูอะไรไปเรื่อยเลย เนี่ยถือฝาบาทเล่นเนี่ยให้เรียบร้อย เรามาฝึกต้องให้เรียบร้อยนะ เนี่ย ดูว่าเขาตักทันหรือไม่ทัน มาให้ทันเพื่อนเร็วๆหน่อย ดูข้าวในกระมังให้โยมที่หมดแล้วอีกนะเณรข้างหลังยังไม่มีเลย เอาให้รถข้าวมาให้โยมเขาตัก ดูไปตักข้าวในกระมังเณรเหลือเยอะ เดี๋ยวองค์สุดท้ายร้องไห้แน่ไม่ได้เนี่ยร้องไห้แน่ๆเลย รักไม่เท่ากันนะ รักไม่เท่ากัน ไปตักข้าวที่กระมังได้มาตักให้เณร ข้าวใครหมดไปเอาในกระมังอีกเณรอีกเยอะ เดี๋ยวเณรร้องไห้นะ นี่ไป การบวชสมณเณร200 กว่ารูปถวายเป็นพระราชกุศลแก่พ่อหลวงกัน คงจะต้องมีรุ่น3อีกเห็นมาสมัครกันอีกเข้ามากันอีกแล้วนะ ทางวัดป่าก็จะจัดให้เรื่อยๆนะ ให้ความสะดวก สนับสนุนการทำคุณงามความดี เดี๋ยวไปชมในศาลาบ้าง มาชมในศาลา ญาติโยมก็จะเอาอาหารมาวางไว้บนโต๊ะ ก่อน กลับไปที่โน้นนะ ถอยไปโน้นไปอยู่กับเพื่อนเนาะ ให้คอยให้พร้อมกันโน้นไปคอยให้พร้อมกัน สำรวมให้ดีเปิดบาตรเตรียมพร้อม มีอะไรแล้วยังนี่ดูที่
มีแล้วจ้ะ
สำรวมให้ดีให้ดี ค่อยๆมาทีละคน บิณฑบาตด้วยความเคารพ ฝาบาตรอะไรให้เรียบร้อย
ป้าจะตัดป้าจะมาแซงตรงนี้ป้าไปเอาเหรียญมุมนู้น
ลองดูจากช้าๆคอยเพื่อนด้วย ดีมาก มองดูจะเอาอะไรก็บอก อย่าไปยกบาตรใจ ช้าๆคอยเพื่อนด้วยจะรีบไปไหนล่ะเพื่อนมาไม่ทัน
ผลไม้ไหมเจ้าคะ
เบอร์74เปิดนะ
มาม่า
ใส่ในบาตรใส่ในบาตรสิ
โคโรนาไหมคะโคโรนา
บรรยากาศในศาลาช่วงเช้า บิณฑบาตมาแล้วก็มาบิณฑบาตอาหารใต้ถุนศาลากัน คนให้ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสคนรับก็ยิ้มแย้มแจ่มใส
ไข่กับไก่ ยาวๆครับ ครับอันนี้ หน่อยนึงครับ เอามานี่ก่อน ใครอยากน้ำแกงบอกนะคะ เอาเจี๊ยบป่ะ ใครต้องการผักเยอะบอกได้ วันนี้หายแล้วเหรอไม่สบาย ไม่พอบอกได้นะ มา
พอฉันไหมคะไม่ชีดูสิลูก
เอ๊ะแล้วก็ผัดอะไรนะ เยอะให้ เขียนเลย แล้วเยอะบอกนะคะ
เอาขนมไหมครับ ครับพี่ แม่พราหมณ์ก็ต้องคอยเด็กก่อนขันติความอดทน ฝึกปฏิบัติกันขันติความอดทน ใช่ไหม อันนี้เป็นอาหารส่วนของพระ ญาติโยมที่จะมาประเคนตรงนี้ และใส่รถเข็นไว้ แยกส่วนกับเณร อาหาร พระอาหารเณร อาหารผู้ใหญ่อาหารเด็กนั่นเอง มาแยกกัน เดี๋ยวพระท่านก็จะมาจัดอาหารนี่ลงใส่บาตร ประเคนใส่รถเข็นเตรียมพร้อมไว้ เตรียมพร้อม สักครู่พระท่านก็จะจัดอาหาร นี่เณรที่ไหนมานั่งอยู่นี่ นี่เณรก่อนนี่นะ อ๋อเณรก่อนนี่เสร็จก่อนเพื่อนเลยอันนี้มานั่งคอยเพื่อนอยู่ นั่งตัวตรงๆ นั่งตรงๆเป็นตัวอย่างที่ดี มานั่งใกล้อาจารย์เพื่อเอามาฝึกด้วยแล้วก็มาช่วยงานอาจารย์ด้วยใช่ไหม ช่วยยกข้าวยกของ หลังตรงๆ หลังตรงๆยิ้มยิ้มให้แฟนคลับหน่อย อ๋อนี่จะมาเน้นก่อน ใช้ได้แฟนคลับก็ชื่นใจเนี่ย ต้องมาอยู่ใกล้ๆไม่ยังไงแล้วก็ฉันแต่ขนม อยู่ใกล้ๆอาจารย์เนี่ยจะให้ฉันข้าวเยอะๆหน่อยแฟนคลับเป็นห่วงผอมไปเลย
กรชอบผอม
บอกแฟนคลับเองเลยดีกว่าอ่ะ
ๆชอบผอม
บอกแฟนคลับเองว่ายังไง
ๆชอบผอมๆ
แฟนคลับบอกว่าอยากให้อ้วนๆกว่านี้หน่อยผอมเกินเป็นห่วงนะ แล้วเณรบอกว่าเณรชอบความผอม แล้วไม่ชอบไอ้หน้ากลมๆแบบหน้าโดเรมอนเลยเหรอ
ไม่ชอบแล้ว
ไหนใครบอกว่าสวยโดเรมอนสวย
ขี้เกียจ ก็รู้ว่าสวยแต่ก็ไม่เอาแล้ว
ตอนนี้เอาหน้าอะไรล่ะ
เอาหน้าเกาหลีดีกว่า
เออ ยิ้มให้แฟนคลับหน่อยสิพร้อมได้ไหมโอเค ให้พรแฟนคลับเดียวๆได้ไหมล่ะคนเดียวบวชมาตั้งนานนะ อภิวาให้ฟังหน่อยสิพนมมือด้วย
อภิวาทนาสีลิสานิจังวุตาปจายโนจัตตารธัมมาวาทันติอายุมโน สุขังพลัง ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ
แล้วเมื่อกี้อะไรแคกๆนั่นคืออะไร
I love you.
<laughs> ลูกเล่นเยอะนะเนนเนี่ย ลูกเล่นเยอะนะลูกเล่นเยอะนะมี I love you ด้วยใครสอนให้ อะไรเจริญพรญาติโยมนะ เด็กๆกำลังจัดอาหารอยู่ เดี๋ยวคงจะถ่ายทอดให้ตอนดูอีกให้ญาติโยมได้ชมกันอีกตอนที่รับพรกันแล้วกัน ช่วงนี้ขอทำธุระส่วนตัวก่อนนะ ขอให้ทุกคนมีความสุขเจริญสุข